ປູກໄມ້ວິກ ງາມ ເປັນຄັນເປັນຄັນງາມ. ພູກະໂຕນ. ນັ້ນຄືປາເລົາເນາະ ນັ້ນຄືປາເລົາ. ນີ້ຄືໄມ້ວິກທີ່ເຂົາປູກແລ້ວ ປູກແລ້ວນີ້ງາມ. ໂອ້ ຢູ່ ຢູ່ແຕ່ເຊໂปນພຸ້ນ ແນມຂຶ້ນມາກໍเห็นนะพี่น้อง ทางเป็นทางไปวัดไปวัด คักแล่นไปขี่รถจักรเลาะ โอ้ ม่วนตามนี่ ก็จะเอามาปลูกไม้วิกเนาะ อันนี้ตูบ ตูบ พวกก็ที่ว่ามาปลูกไม้วิก แคมป์เขาเจ้า.